Sun
นั้น
พระอาทิตย์
นก
ยิบยิบเข้ามาดูฉัน
Moon
นั่นคือพระจันทร์
Moon
Moon นั่นคือพระจันทร์
ดวง
ดวงเงานั้นก็มาพร้อม moon
อีกรอบหนึ่ง Sun
นั่นคือพระอาทิตย์
นก
นกจิบจิบก็มาดูฉัน
Moon
นั่นคือพระจันทร์
Moon
Moon นั่นคือพระจันทร์ดวงเงานั้นก็มาพร้อม moon
อีกรอบหนึ่งรอบสุดท้าย Sun
นั่นคือพระอาทิตย์
นก
นกจิบจิบเข้ามาดูฉัน
ไม่ Moon
นั่นคือ พระจันทร์
Moon นั่นคือ
Moon นั่นคือพระจันทร์
ดวง
เงานั้นก็มาพร้อม moon
เย้ปรบมือให้ตัวเองหน่อย โอเค อ่ะ กดปิดได้ ติ๊ด